สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับวันนี้ครับอาร์มจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาทำเมนูพันซ์ครับซึ่งเมนูพันซ์เนี่ยเป็นเครื่องดื่มนะครับที่เป็นน้ำผลไม้นะครับผสมผสมกันนะครับให้รสชาติเนี่ยตามความชอบของเราเลยนะครับซึ่งวันนี้อาร์มเลือกเป็นพันซ์ทับทิมนะครับซึ่งทับทิมที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นเม็ดสีแดงๆนะครับเพิ่มด้วยน้ำทับทิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับรับรองว่าอร่อยมากแน่นอนเลยนะครับรสชาติของเขาก็จะออกหวานนะครับแล้วก็ตัดเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวอีกเล็กน้อยครับท่านเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูพันซ์ทับทิมนะครับอย่างแรกเลยก็คือน้ำทับทิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ ยู เอช ที นะครับก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับสีของเขาที่จะออกแบบสีเหมือนเม็ดทับทิมมากเลยนะครับออกแบบแดงอำพันนิดนึงนะฮะ น้ำมะนาวครับ น้ำสับปะรด น้ำเชื่อม โซดา ทับทิมแกะเม็ดนะครับอันนี้ก็เป็นทับทิมสดเลยให้เลือกเป็นสีแดงๆหน่อยนะครับสีจะได้สวยนะฮะส้มครับฝานเป็นแว่นๆสำหรับตกแต่งและสุดท้ายนะครับน้ำแข็งนั่นเองครับท่านเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำเมนูพันทับทิมกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมที่เป็นน้ำผลไม้นะครับทุกอย่างให้เข้ากันขั้นตอนแรกก็ใส่ลงไปเลยครับตัวน้ำทับทิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีค่อนข้างนี่สวยเลยนะฮะ ใช้ประมาณสักสามออนโอเคพอดีเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับ หนึ่งออน หนึ่งออนก็ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ หรือบางคนก็บอกว่าประมาณสักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสับปะรดนะครับ เปรี้ยวอมหวาน อีกหนึ่งออน แล้วก็น้ำมะนาวนี่ตามชอบนะครับอาร์มใส่ไปประมาณสัก ครึ่งออนนะครับ เพราะว่าน้ำสับปะรดก็มีค่อนข้างมีรสเปรี้ยวเล็กน้อยแล้วเนาะ คนพอให้เข้ากันครับ โอเคพักไว้ข้างๆนี้แป๊บหนึ่งจากนั้นนะครับเราก็เอาแก้วเสิร์ฟขึ้นมาซึ่งแก้วเสิร์ฟเนี่ยวันนี้อาร์มจะพิเศษมากอาร์มจะใส่ตัวส้มนะครับสไลด์เป็นแว่นๆอย่างเงี้ยสักหนึ่งอัน เอาชิ้นเล็กๆหน่อย โอเค ให้ติดกับตัวแก้วแบบนี้นะครับแปะไว้อย่างนี้ อ้าวร่วงแล้ว แปะอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งใส่ ใส่ให้เต็มแก้วแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มลูกเล่นนะฮะ ให้แก้วเครื่องดื่มเราน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น จากนั้นนะครับเราก็เอาน้ำที่เราผสมไว้นะครับใส่ลงไปประมาณสักเศษสองส่วนสามของแก้ว ประมาณนี้นะครับ ได้ไหม อันนี้อีกหน่อย ได้ประมาณสักสามแก้วนะ แล้วเราก็ เอาตัวทับทิมนะครับ เม็ดทับทิมที่เราแกะไว้เนี่ยโรยด้านบน สีสวยมากทับทิมอินเดียนะฮะ และสุดท้ายนะครับเราก็ ใส่โซดาเดี๋ยวขอเปิด โซดานิดนึงนะครับ อืม แล้วก็เทลงไป นี่ ซูซ่าแบบนี้เลยนะครับรสชาติของเขาเนี่ยก็จะออกแบบ หวานอมเปรี้ยวนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆจากตัวเปลือกส้มด้วยนะครับรับรองว่า เมนูนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะทานเครื่องดื่มที่แบบหวานแล้วก็เปรี้ยวซ่าๆนะครับรับรองว่าเมนูปาร์ตี้ของคุณเนี่ยจะสนุกสนานขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากทราบอัตราส่วนผสมของเมนูนี้นะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ